สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งนะคะ คาบนี้เป็นกิจกรรมโฮมรูมนะคะ คุณครูประจำชั้นป สองทับหนึ่งนะคะ คือคุณครูฐิติมาแก้วคง และคุณครูวัชรพลฤทธิ์กระจาย หรือเรียกสั้นๆว่าครูปาล์มกับครูพรีมนะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมทักทายก่อนเข้าเรียนนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาฝึกการทำข้อสอบออนไลน์ ข้อสอบออนไลน์เป็นการสอบแบบไหน ก็เหมือนเราเช็คชื่อเข้าเรียนนะคะ จะมีลิงก์ไปให้โดยนักเรียนหรือผู้ปกครองนะคะ กดไปที่ลิงก์ สอบเวลาใดก็ได้นะคะ แล้วส่งคำตอบเพียงหนึ่งครั้งเหมือนเดิมค่ะ ดูหน้าต่อไปค่ะ ในวันนี้เราจะมาฝึกการทำแบบทดสอบในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ดูนะคะ คุณครูบอกไว้แล้วในรอบที่แล้วว่า ถ้าข้อไหนมีดอกจันสีแดงให้เรียนตอบ ถ้าหากนักเรียนไม่ตอบในข้อนั้น นักเรียนจะกดส่งไม่ได้นะคะ อย่างเช่นชื่อสกุล นักเรียนจะต้องเขียนชื่อสกุลของนักเรียนมาครบนะคะ อย่างเช่น ข้อหนึ่งนะคะหกสิบแปด เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไร สมมุตินักเรียนรู้แล้วว่าข้อไหน นักเรียนก็มาติ๊กหน้าข้อเหมือนเดิมค่ะ เลือกข้อนั้น แล้วก็ทำข้อถัดไป เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรวจดูตรวจสอบอีกรอบได้ค่ะ ก่อนที่จะกดส่งนะคะ เมื่อนักเรียนทำครบ สิบ ข้อนะคะ มั่นใจว่าตัวเองทำถูกต้องแล้วนะคะ ให้กดส่งนะคะ หนึ่งครั้ง หลังจากนั้นนักเรียนจะทราบผลคะแนนที่นักเรียนได้นะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการสอบออนไลน์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ